รายชื่อผู้ใกล้ชิดหลวงปู่เณรคำทั้ง ยี่สิบ รายชื่ออยู่ในมือของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ก่อนใช้เวลา สอง วันในการตรวจสอบหาความเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติดที่มีอยู่ในฐานข้อมูลของปปส.หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดทั้งในและต่างประเทศจะแจ้งไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และกองปราบปรามเพื่อให้ดำเนินการต่อเนื่องโดยสามารถยึดและอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของพระวิรพลสุขผลหรือหลวงปู่เณรคำและผู้ที่เกี่ยวข้อง
เราพบว่าโครงข่ายบัญชีของเณรคำหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ไป เชื่อมโยงกับโครงข่ายของกลุ่มนักค้ายาเสพติดและมีการดำเนินคดีมาก่อนหน้านั้น ปปส.จะใช้พรบมาตรการ ในการที่ใช้อำนาจเลขาธิการนั้นยึดและอายัดทรัพย์สินทั้งหมด
นอกจากนี้ข้อมูลเชิงลึกของปปส.พบว่าคนใกล้ชิดของหลวงปู่เณรคำเคยถูกจับในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดตามแนวชายแดนภาคเหนือจังหวัดตากส่วนการติดตามจับกุมตัวหลวงปู่เณรคำที่ยังหลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแม้ประเทศไทยไม่มีสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างประเทศแต่มีความร่วมมือในคดีอาญาร่วมกัน จากการบูรณาการทำงานร่วมกันทั้งห้าหน่วยงานติดตามดำเนินคดีหลวงปู่เณรคำและตามล่าเส้นทางการเงิน ดี เอส ไอ ได้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษแล้วดังนั้น ดี เอส ไอ จึงเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินคดีพร้อมประสานขอข้อมูลที่หน่วยงานอื่นได้ทำการสืบสวนไปแล้ว
กรณีการกระทำผิดของหลวงปู่เณรคำเนี่ยนะครับ หรือพระ วิรพลฉันติโกวงเล็บสุขผลเนี่ยนะครับ เป็นคดีพิเศษ ซึ่ง อธิบดีได้ใช้อำนาจตามกฎหมาย คือพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ อนุมัติดำเนินคดีพิเศษแล้วเมื่อตอนเก้าโมงเช้า เราได้เห็นพ้องกันว่าขณะนี้ เราพบการกระทำของ หลวงปู่เณรคำนี่ ที่เข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมาย แปดฐานความผิดด้วยกัน
จากข้อหากระทำชำเราเด็กหญิงและพรากผู้เยาว์เข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรรถหรูเก้าคันและมีการส่งออกต่างประเทศเสพยาเสพติดแสดงวุฒิการศึกษาปริญญาดุษฎีกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยสันติภาพโลกฆ่าคนตายโดยประมาทความผิดฐานฟอกเงินและอวดอุตริมนุสธรรมเป็นแปดฐานความผิดที่ ดี เอส ไอ ได้กล่าวโทษจนรับเป็นคดีพิเศษส่วนเรื่องพัวพันกับยาเสพติดปปส.เท่านั้นจะเป็นผู้ไขปริศนาถอดรหัสหลวงปู่เณรคำกำมะลอออกมาให้สังคมได้รับรู้ความจริงชนิดห้ามกระพริบตา วีรชัยมั่นคงวิวัฒน์ NBT News Focus